ทุกวันนี้นะครับขับรถตามหลังรถคันไหนเนี่ยบางทีตกใจเหมือนกันเมื่อเห็นสติกเกอร์นะครับไม่ตรงกับสีนะครับรถคันนี้สีฟ้าติดอยู่บนรถสีแดงแบบนี้ คนขับตาบอดสีหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่จริงๆแล้วนะครับเป็นเรื่องราวของคนที่มีความเชื่อมีความสบายใจที่ว่าสีเนี้ยถูกโฉลกกับตัวเองมากกว่าสีรถที่เป็นอยู่อ่าแบบนี้ก็ปล่อยเข้าไปไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ผมว่ารถสีไหนๆก็ตามดีทั้งนั้นล่ะครับถ้าคนขับไม่ประมาทเนอะ
รายการโรงรับจำนรรจ์ขอเชิญชวนท่านผู้ชม ช่วยส่งคำติชมรายการมาจำนำกันที่ บริษัทกะทิกะลาจำกัด เลขที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ดทับสอง อาคารพรีเมียมชั้น ห้า แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กะทิกะลา ดอท คอม
ครับโรงรับโรงรับจำนั้นให้เราเข้าใจกันเพื่อสัมพันธ์อันดีงาม
ตอนเด็กๆเคยเรียนวรรณคดีเรื่องสังทองครับผมจำได้ว่ามีตอนที่เจ้าง้อนะถอดรูปออกมาเป็นชายหนุ่มรูปงามแล้วก็ใช้มนต์มหาจินดาเรียกเนื้อเรียกปลามากองเต็มเลยปัจจุบันชาวบ้านก็ทำได้ครับ ไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่ เรื่องเล่นกลใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเอ๊ะแต่เรียกปลาได้หรือเปล่าเรียกปลาไม่ได้ด้วย สัตว์อื่นมา
อาชีพรับจ้างครับ ทำโรงงานครับ เพื่อนมันชวนบางทีชวนไปผมก็ไปครับไปป่าไปยิงไก่อะไรครับครับผม เทคนิคของหลักการของเรียกกระรอกครับเรียกโดยใช้ข่าครับต้นข่าครับ ต้นข่าแล้วเรามาเลือกต้นข่าประมาณสักต้นหนึ่งมีสามใบหรือสี่ใบครับ ครับ มันไม่อ่อนเกินไปครับ เนี่ยครับ และต้นข่าเสร็จแล้วนะครับ แต่เป็นท่อนออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีเยื่อตรงกลางๆบางๆนะครับ สองฝั่ง นี่ครับแล้วเราเรานี้ตอนนี้ตอนเราจะแล่ออก เราจะตรงระหว่างกลางของเยื่อนะครับ จะออกมาสองฝั่ง จะมีเยื่อบางๆสองฝั่งนะครับ ตรงเยื่อบางๆ แล้วเวลาดูดนะครับต้องเอาเยื่อบางๆที่เข้าปากนะครับเข้าตรงตรงเราจะดูดตรงเยื่อบางๆ ครับ เสียงนี่ไม่ค่อยชัดมามาแล้วมา มามา วิธีที่วิธีการที่ของวิธีวิธีของการเรียกกระรอกนะครับต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อไม่สืบทอดต่อให้ลูกหลานครับลูกหลานจะจดจำครับว่าวิธีการที่เรียกกระรอกได้ทำอย่างนี้หลักการของการดูดมาให้เขาดูเด็กดูว่าหลักการดูดของกระรอกนี่ดูดยังไงเราไม่ได้ว่าดูดแล้วมาฆ่าแกงอะไรเขาทุกวันนี้สัตว์หายากครับถ้าเราฆ่ามัน ลูกหลานจะไม่ได้เห็นครับ
คุณประนีประนอมในรายการโรงรับจำนำในวันนี้นะครับเขามีความสามารถหลากหลายหลายด้านมากทีเดียว นอกจากจะไกล่เกลี่ยปัญหาในชุมชนได้แล้ว เธอยังมีความสามารถพิเศษในการเรียกลูกค้าได้อีกแน่ เอ๊ะเธอจะทำยังไงมีเทคนิคแบบไหนขนาดไหน ต้องติดตามชมฝีมือของคุณประนีประนอมในวันนี้ครับ ใจเย็นๆนะจ๊ะสองฝ่ายใจเย็นไว้ก่อนนะ เชิญเลยค่ะสองมือลงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาค่ะ ใจเย็นไว้ก่อนนะคะ
ก็แต่ก่อนแต่อยู่บ้านนานะคะ ก็ทำอาชีพมีโรงงานวงกบประตูหน้าต่างอยู่ พอตอนนี้ลูกโตก็ให้ลูกทำแล้วตัวเองก็เลยมาขายของตรงนี้คือเป็นของตัวเองร้อยแปดช็อปประมาณสักเก้าโมงสิบโมงก็จะขับรถจากบ้านนามาเปิดร้านที่นี่ แล้วเราเปิดบางครั้งไม่เป็นเวลา เรามีหน้าที่คืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้ใหญ่บ้าน บางครั้งลูกบ้านมาหาเราก็จะต้องอยู่ที่บ้านบางที่ก็จะสายอะไรเงี้ย เวลามีธุระเราก็จะปิดร้านจากทางนี้ไป และมีอีกหน้าที่หนึ่งคือเป็นกรรมการยุติธรรมชุมชนตำบลพิกุลออกค่ะ ทำมาประมาณสองปีแล้วแต่เริ่มมาน่ะหลายปีแล้วแต่ถ้ามาเป็นรูปเป็นร่างคือประมาณสองปีที่จอดตั้งตรงนี้ค่ะ ก็มีคนผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะก็ไปชักชวนเข้ามาทำตรงนี้แล้วเราก็มาช่วยกับท่านอาจารย์บุญยังอะค่ะ แล้วถ้ามีงานตรงไหนเนี่ยกรรมการทั้งหมดก็จะรวมตัวกันแล้วก็ออกพื้นที่ไปไกล่เกลี่ย บางครั้งก็มี คดีเล็กๆเรื่องที่แบบเรื่องที่ดิน นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็จะออกช่วยเหลือตรงนี้ด้วย ไปกับคณะกรรมการทั้งหมดของตำบลนะคะ ก็มันก็ได้ความภูมิใจอะนะคะที่ได้ช่วยประชาชนที่เขามีความทุกข์อะไรเงี้ยบางครั้งก็ต้องการที่ปรึกษาเราก็ไปให้คำปรึกษากับเขาตรงนั้นค่ะบางครั้งก็มันก็ผ่านไปโดยดีอะค่ะบางครั้งบางคดีก็ผ่านไม่ได้เราก็ต้องเรียกกรรมการทั้งหมดไปช่วยเคลียร์ค่ะ เหนื่อยแต่ก็ใจรักอะค่ะตรงนี้ ที่เวลาที่ผ่านมานะคะเป็นครอบครัวที่ว่าไม่ได้มีฐานะที่อะไรดีนักหนาก็แบบว่าพออยู่พอกินแต่ตอนนี้เราพอมีฐานะขึ้นมาหน่อยหรืออะไรเราไม่เดือดร้อนแล้วเราก็อยากจะช่วยสังคมตรงนี้ขึ้นมาบ้างนะคะ การประนีประนอมในชุมชนนะคะมีความจำเป็นเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าบางครั้งประชาชนบางคนไม่เข้าใจถึงหลักของกฎหมายบางทีเขาก็ต้องมาปรึกษาเราในเมื่อเรามีความรู้ขึ้นมาเราก็ต้องถ่ายทอดให้ประชาชนในหมู่นั้นน่ะแล้วก็ไกล่เกลี่ยให้เขาเพราะเราพูดไปเนี่ยเขาก็เชื่อแล้วเราก็ ค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็ปัญหาก็จะไม่เกิดค่ะ การที่มาทำงานตรงนี้ก็มีความสุขมากนะคะเพราะว่าการทำงานตรงนี้ไม่ได้มีผลตอบแทนแต่เราก็เต็มใจและที่จะทำงานตรงนี้ เวลาเห็นคนอื่นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย